สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาล ทุกท่าน วันนี้นะฮะโอ้โหน็อตขาดนะฮะ เครื่องมือก็เอาไม่ออกนะฮะบางท่านไม่มี เขาเรียกอะไรดอกตาบเกลียวซ้ายนะฮะ หรือว่ามีแต่มันเอาไม่ออกนะฮะผมมีไอเดียเด็ดๆนะฮะ ก็คือเจาะสวนไปเลยเจาะน็อตให้ทะลุน็อตอะ แล้วเอาน็อตตัวเล็กกว่าที่แข็งแรงกว่านะฮะเป็นน็อตดำนะ น็อตดำแข็งแรงพิเศษสวนมันเข้าไป เข้าไปชมคลิปกันเลย ฟาบ ก็น็อตขาดนะฮะ นี่ น็อตขาดประมาณนี้นะฮะ ก็คือมันขาดแล้วมันเอาไม่ออกนะฮะ ไอเดียก็คือจะทำประมาณว่า เจาะทะลุนะฮะนี่เห็นไหมฮะ เจาะแล้วก็เอาน็อตดำนะฮะ น็อตเหล็กอลลอยนะฮะ เหล็กผสม อะไร เหล็กผสมนิกเกิลโบรอนนะฮะ แมงกานีสนะฮะ แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือเหล็กพวกเนี้ย มันจะเหนียวมันจะแข็งเป็นพิเศษนะฮะ ก็คือแรง แรงที่จะมากระทำมันเนี่ย นะฮะ มันทั้งเหนียวทั้งแข็งอ่ะ คือมันแรง เหมือนไม้ไผ่อ่ะนะฮะ ไม้ไผ่อ่ะมันมีเส้นเส้นใยของไม้ไผ่อ่ะ ถึงเล็กขนาดเนี้ย แต่มันแข็งอ่ะมันเป็นไม้ไผ่อ่ะมันเหนียวนะฮะ เนี่ยสเต็งสเตนสูงนะฮะ คือน็อตมันขาดไปแล้วนะฮะ จะต้องเจาะทะลุ แล้วก็เอานี้ร้อยเข้าไปนะฮะ เหมือนประมาณว่า ก็คือเจาะตัวนี้แล้วก็เจาะตัวนู้นนะฮะเดี๋ยวแสดงสาธิตให้ดู ก็ใช้วิธีนี้นะฮะ นี่เจาะแบบนี้นะฮะ ตอก mark ก่อนนะฮะครั้งแรกก็ตอก mark ก่อน หา mark หา mark แข็งๆนะฮะ marker ดีๆแล้วก็ตอกมันเข้าไป เป็นตัวนี้ก็ได้นะฮะเป็นตัวของ ตะปูคอนกรีตนะฮะตะปูคอนนกรีดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มุกตลอด นะฮะ ตะปูคอนกรีตตีเข้าไปนะฮะ โบ๊ะเข้าไป นะฮะ แล้วก็สว่าน นะฮะเจาะ พอเจาะทะลุแล้วนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูไอเดียต่อนะฮะ นี่ไง ตัวนี้นะ <laughs> ยังไม่ทันรีวิวเลย ก็คือมันเอาไม่ออกนะฮะตัวเนี้ย โอ้โห เจ็บปวด คือน็อตมันโย้เลยนะฮะน็อตมัน น็อตมันเหนียวมากนะฮะมันเอาไม่ออก นี่ มันอยู่แถวแถวเบอร์นี้นะฮะ เบอร์นี้ ก็คือเราเจาะผ่าเข้าไปแล้ว นะฮะแล้วมัน มันเอาไม่ออกนะฮะ เนี่ย หรือเบอร์นี้ก็ได้นะฮะ เนี่ย เนี่ยมันเป็นเกลียวซ้ายพอดี เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น แหมมัน มันเป็นไอเดียของ ท่านอธิบายนะ <laughs> ที่จะเอาตัวรอดนะฮะ ก็คือนี่อันนี้คือสำเร็จแล้วนะ ไม่ใช่แบบ มาทำ นี่ อันนี้คือสำเร็จแล้ว ใช้งานไปสามเดือนนะฮะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาอธิบายแล้วมาโม้อุปโลก สามโคกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อุปโลกขึ้นมานะฮะ คืออุปโลกเราไม่ทำเราทำจนมัน จนมันเห็นผลน่ะนะฮะแล้วก็เอามาอธิบายนะฮะแหมเป็นระดับถึงท่านอธิบาย โอ้โหไม่รู้อุปโลกขึ้นมาหรือเปล่า แหม ชักแม่น้ำทั้งห้าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นะฮะนี่มันขาดอยู่อย่างนี้นะฮะ อันนี้ฐานเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ คือถ้ามัน ถ้ามันไปได้นะหมายถึงว่าเรา เราเสี่ยงอ่ะคือยอมเสียหมายถึงว่าถ้ามันขาดอีกเราก็เอาน็อตดำมาใส่ นะฮะเดี๋ยวหยิบน็อตดำให้ดู แป๊บหนึ่ง เนี่ยนะฮะ ก็คือ จุดสุดท้ายนะฮะถ้ามัน ขาดอีกนะฮะตัวนี้หลุดตัวนี้ขาดตัวนี้หลุด หลุดทั้งหมดอ่ะนะฮะ เราก็จัดการบ่งอีกรอบหนึ่งบ่งให้รูใหญ่กว่าเดิม นะฮะ บ่งรูนี้ นะฮะ แล้วก็เอาออกให้ได้ไม่งั้นก็เชื่อมฐาน เชื่อมฐานใหม่นะฮะนี่ เชื่อมฐานตัวนี้ใหม่ ก็คือใช้น็อตดำเลยคราวนี้ เป็นน็อต ชุบแข็งพิเศษหรือว่าเป็นน็อตอ่า โลหะอลลอยนะฮะเหล็กอลลอย ก็ใช้น็อตตัวนี้แทนเข้าไปคือน็อตตัวนี้มันจะมีความแข็งแรงสูงนะฮะ มันเหนียวนะฮะทั้งเหนียวทั้งแข็งดึงไปโยไปนี่ดึงกลับโยกลับดึงไปดึง คือมันเหนียวอ่ะฮะ มันไม่ขาดสักทีอ่ะนะฮะ แล้วคราวนี้ก็นี่ฝังเข้าไปนะฮะ คือ คือตัวเนี้ยมันแก้ปัญหาแบบบายพาสอ่ะคือทำให้มัน เสร็จลุล่วงไปก่อนนะฮะ ไม่ใช่ว่าโอ้โห แหม คือ ถอดไม่ออกแล้ว <laughs> ไม่รู้จะทำยังไง เชื่อมแปะไปหมดไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ออก <laughs> พอกพอกสารพัดพอกอ่ะนึกออกไหม มันใช้ไม่ได้นะ คือ คือก็ต้องมีแรงแรงยึดของตัวนี้นะฮะ น็อตร้อยเข้าไปก่อนทะลุแบบนี้นะฮะ ไม่ใช่แบบมาถึงโอ้โหเชื่อมเชื่อมตัวนี้เชื่อมตัวนี้พอกไปหมดพอขาดเท่านี้เจียสารพัดเจียก็ไม่ไหวนะฮะ บอกไอเดียให้เจาะน็อตทะลุไปก่อนนะฮะแล้วก็ล็อกไว้ทีนึงก่อนแล้วก็เชื่อมตัวนี้นะฮะแล้วก็เชื่อมตัวนี้ แล้วก็เชื่อมกันน็อตที่เราเสียบลงไปเนี่ย กันหลุดด้วยนะฮะแล้วก็เชื่อมพอกตัวนี้เชื่อมพอกตัวนี้ นะฮะก็ แหมพูดแต่เรื่องเชื่อมเรื่องออกเรื่องอาร์ค เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็คงจะมาอธิบายนะฮะ เชื่อมบนดาวโลกนะฮะเชื่อมบนดาวพฤหัส ดาวเสาร์ <laughs> ทำไมดาวโลกมันมีออกซิเจนแล้วมันเชื่อมยากเนี่ย มันต้องมีก๊าซปกคลุมอ่ะมันต้องมีคาร์บอนมอนอกไซด์มากปกคลุม นะฮะ เดี๋ยวจะมาอธิบายกันอีกทีนะ <laughs> เชื่อมบนดาวโลกแหม <laughs> อธิบายกัน สะใจกันไปเลยนะฮะวันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆแก้ปัญหาเข้ามาทุกวันนะฮะแหมมีไอเดียเจ๋งๆมาอธิบายกันตลอดเลยวันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ